คำถามต่อมาก็แบบแล้วมันจะเจ็บไหมอ่ะ ผ่าตัดหัวนมเนี่ยมันผ่าตัดใหญ่เหมือนผ่าตัดเต้านมไหม เต้านมใหญ่ๆเนี่ยเราใส่ซิลิโคนเนี่ยอาจจะต้องดมยาสลบอาจจะต้องพักฟื้นอาจจะต้องนอนหลายวันใช่ไหมครับแต่ว่าหัวนมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทำเสร็จกลับบ้านได้เลยไม่ต้องดมยาสลบด้วยไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจด้วยฉีดยาชาก็สามารถทำได้แล้วนะครับฉีดยาชาเนี่ยก็สามารถที่จะผ่าตัดหัวนมแล้วก็ลานหัวนมได้อย่างปลอดภัยและที่สำคัญคือไม่เจ็บด้วยนะครับไม่เจ็บเลยนะครับฉีดยาชาผ่าตัดแต่งหัวนมเนี่ยไม่เจ็บนะครับเจ็บตอนฉีดยาชาแต่ว่าระหว่างผ่าตัดเนี่ยไม่เจ็บนะครับคือไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะครับเพราะเป็นการเย็บแผลแบบนิดเดียวตัดแต่งนิดเดียวนะครับ แล้วก็ เราอาจจะใช้ไหมเย็บหลายชั้นหน่อยทั้งไหมละลายไหมไม่ละลายต่างๆเนี่ยนะครับแต่ก็โดยทั่วไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยการตัดแต่งหัวนมก็จะเรียกว่าสมบูรณ์แบบเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ